โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่ารถ A เนี่ยมีความเร่งนะคะในทิศทางของมันก็คือเป็นเส้นตรง ส่วน B เนี่ยมีความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งเพิ่มมากขึ้น ถ้าความเร่งของ B เนี่ย ที่โดน A สังเกตเนี่ยเป็นศูนย์สำหรับช่วงเวลาที่เราสนใจเนาะ เขากำหนดนะคะให้หาความเร่งของ A แล้วก็ หาอัตราเร็วของ B ที่เปลี่ยนแปลงก็คือหา V B dot นั่นเอง โอเค เรามาคิดกันนะคะ เราจะมาเขียนสมการกันก่อนก็คือ เอ บี เท่ากับ เอ เอ นะคะ บวกกับ A B ที่โดนสังเกตโดย A แล้วโจทย์มันบอกมาว่าอันนี้เนี่ยเป็นศูนย์ ก็คือที่โดนสังเกตเนี่ยเป็นศูนย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ยต้องการให้หา เอ เอ เราสามารถหา เอ บี ได้เนาะ สูตรการหา เอ บี นะคะ ก็คือ เอ บี เนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งใช่ไหม รถคัน B เนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นมันจะมีแกนสองแกนก็คือแกน N กับแกน T บวกกันนะคะ โอเค แล้วเราก็รู้ว่าแกน T เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหลือในแกน N อย่างเดียว ซึ่งสูตรมันจะมีค่าเท่ากับ วี บี กำลังสองส่วนโลนะคะ ซึ่งโจทย์บอกมาแล้วนะคะว่า วี บี เนี่ยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้กลายเป็นเมตรต่อวินาที โดยการเอาไปหาร สามจุดหก ค่ะ แล้วก็ยกกำลังสองนะคะ ส่วนด้วยโล โจทย์บอกมาแล้วนะคะว่าโลเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร แทนค่าเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ กำลังสองส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ คำตอบของ ข้อแรกนะคะที่โจทย์ถามก็คืออัตราเร็วของ B นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในแกน N ก็คือ สองจุดสองสอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่า เอ บี เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองจุดสองสอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ยเราก็สามารถไปหา เอ เอ ได้นะคะ โดยการเอาไปยกกำลังสองใส่รูทเนาะ มุมมันเป็นมุม สี่สิบห้า นะคะ คำตอบของเรานะคะมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง